สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAM Story ครับสำหรับวันนี้แอดมินก็จะนำข่าวสารในแวดวงของ ONE Championship นะครับมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับฟังอีกเช่นเคยนะครับ episode นี้นะครับก็อยู่กับไอ้หนุ่มเจ้าหมัดยางยืดนะครับนาบิล อานาน กับข่าวที่ล่าสุดนะครับเจ้าตัวต้องเจอกับของแรงจากบราซิล ranking อันดับ 3 ของรุ่นแบนตัมเวทนะครับนั่นก็คือทางด้านของฟิลิปเป้โลโบ เดี๋ยวก่อนที่เราไปฟังเนี่ยเรามาย้อนดูการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับของนาบิลกันนะครับว่าหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับทางด้านของซูเปอร์เล็กพัฒนาการหลังจากนั้นเป็นยังไง ซึ่งในไฟต์นั้นหากใครยังจำกันได้นะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะได้เปรียบในเรื่องของความสูง ความยาว แต่ด้วยสรีระร่างกายที่ยังบางเฉียบอยู่ ก็ได้สู้ความแข็งของซูเปอร์เล็กไม่ได้ในไฟต์นั้น ก็โดนเตะเจาะยางกระทุ้งท้อง นาบิลก็พ่ายน็อกไปในไฟต์นั้น ซึ่งแม้ว่าจะแพ้เบอร์หนึ่งอย่างซูเปอร์เล็กนะครับแต่ว่าอนาคตใน ONE Championship แอดมินเชื่อว่านาบิลยังไปต่อได้ ด้วยสรีระร่างกายที่ได้เปรียบนะครับในรุ่นแล้วก็ประกอบกับอายุที่ยังน้อย ซึ่งระยะหลังเราจะได้เห็นหุ่นที่หนาขึ้นนะครับของนาบิลจากการฝึกซ้อมอย่างหนัก หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับซูเปอร์เล็ก จากนั้นก็เหมือนกับติดปีกเลยครับ นาบิลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะรวด 3 ไฟต์ติด มีชนะคะแนนนักรบแฟร์เทคต่อมาชนะคะแนนทางด้านของเมืองไทยพีเคแสนชัยยิม จนหาคู่เปรียบได้ยากครับในรุ่นจนเจ้าตัวไต่น้ำหนักขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวทเพื่อมองหาความท้าทายใหม่ๆ จนได้จับพลัดจับผลูมาเจอกับทางด้านของกุหลาบดำซึ่งแฟนมวยในขณะนั้นก็ยังเชื่อว่ายังไงก็ผ่านกุหลาบดำไม่ได้ บัตรยางยืดหรือจะมาสู้ซ้ายอุกาบาตแต่บ้านผิดคาดครับ เราได้เห็นนาบิลร่างทอง ชนิดที่ว่าจับแทงเข่าเป็นว่าเล่น กุหลาบดำในตอนนั้นแผลงฤทธิ์ไม่ออกครับ แล้วก็พ่ายไปในที่สุด แฟนมวยก็ต่างรอคอยครับว่าไฟต์ต่อไปเนี่ยใครที่จะพอที่จะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับนาบิลได้ ซึ่งล่าสุดทางเพจ ONE Championship ก็ได้มีการประกาศนะครับว่านาบิลเนี่ยจะต้องเจอกับทางด้านของฟิลิปเป้โลโบ นักชกจากบราซิลดีกรี ranking อันดับ 3 ในรุ่นนะครับผู้ที่ครั้งหนึ่งเกือบจะล้มบัลลังก์ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ได้ ก็เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูนะครับ ไฟต์ล่าสุดนะครับที่ฟิลิปเป้ได้ชกนะครับซึ่งเรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยครับที่เจ้าตัวเนี่ยเกือบที่จะน็อกทางด้านของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ได้ แต่ก็มาดันพลาดท่าโดนน็อกซะก่อน ซึ่งไฟต์นั้นเนี่ยก็น่าจะทำให้คนได้รู้จักฟิลิปเป้โลโบมากขึ้นสไตล์การชกที่ดุดันหมัดหนักเส้นทางของ ONE Championship ของโลโบนั้นก็ไม่ได้สวยงามมากนักครับ5ไฟต์หลังล่าสุดก็มีแพ้ 2 ไฟต์แพ้น้องโอแล้วก็แพ้ทางด้านของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับแต่ว่าด้วย ranking อันดับ 3 ของรุ่นแอดมินก็มองว่ามันก็ยังไม่ธรรมดา มันจะประมาทไม่ได้ ส่วนเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแน่นอนว่านาบิลเนี่ยส่วนสูงได้เปรียบแน่นอน ส่วนสูงนาบิลอยู่ที่ 192 เซนติเมตรอายุอานามนาบิลก็อายุน้อยกว่า ก็สำหรับไฟต์นี้นาบิลก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ครับพอจะรู้ว่าต้องเจอกับฟิลิปเป้ผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่จะได้พิสูจน์ตัวเองกับนักชกระดับท็อป 3 ของ ranking ตั้งแต่เปิดตัวในฐานะกีฬา ONE ผมก็เลยรีบตอบรับที่จะขึ้นชกทันทีครับและนี่คือโอกาสที่สำคัญมากเพราะหากผมชนะได้ผมก็อาจจะเข้าสู่ ranking ด้วยครับฟิลิปเป้เป็นนักชกที่เก่งมากครับดังนั้นผมประมาทไม่ได้แน่นอนเพราะรู้ว่าจะต้องเจอกับเขาผมก็กลับไปเปิดคลิปการชกของเขาครบทั้ง 5 ไฟท์ที่ผ่านมาเพื่อศึกษาแนวทางสไตล์การชกของเขาซึ่งตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าเขาเป็นมวยหมัดและมีเทคนิคการออกหมัดที่ถือว่าดีมากครับส่วนเรื่องของความหนักส่วนตัวมองว่ายังเป็นรองพี่กุหลาบดำครับแต่ยังไงก็จะไม่ประมาทแน่นอนจากที่ผมได้ย้อนดูคลิปของเขามาผมรู้สึกว่าถ้าเจอกันบนเวทีผมน่าจะจับทางได้แต่ผมจะเล่นงานเขาอย่างไรวางแผนยังไงมาแต่ตรงนี้ผมไม่ขอพูดดีกว่าอยากให้ทุกคนไปรอดูบนเวทีครับแต่ที่แน่ๆไฟนี้ผมจะไม่กดดันตนเองผมจะสู้ตามสไตล์ของผมเหมือนกับ3ไฟหลังสุดที่ผมชนะรวดมาครับและผมอยากจะฝากบอกแฟนๆว่าไฟนี้ผมพร้อมสู้เต็มที่เพราะถ้าชนะผมอาจจะมีชื่อเข้าแรงกิ้งก็ได้ผมสัญญาว่าจะชกออกมาให้สนุกครับให้ทุกคนประทับใจเหมือนเดิมและถ้ามีโอกาสก็จะพยายามปิดเกมให้ได้ครับ ครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นของนาบิลอันนานนะครับสำหรับไฟที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆก็มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับไฟนี้ใครมีโอกาสที่จะชนะไปก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ